พ่อแขกหลอดเพิ่นเคยสร้างสรรค์
เอาอยู่นู่น
เอา
ผลงานนำกันเลยพี่น้องกับเย็บปุกแล้วกับพ่อปวงพี่น้อง สมัยช่วงอัน
มา
โอ้ยเฮ็ดได้อีกเนาะบัดเนาะ
อยู่สาวน้อยอยู่เนาะแม่นบ่พ่อสมัยนั้นตอนที่พ่อเรียนตลกแม่นบ่ช่วงนั้นเลย
มันซ่อนน้องไม่ได้กินยัง
เขาเป็นห้อยเขานี่นี่
ฮะ
พระเอกพระเอก
ห้อยเอก
ตะกี้เราร้องเพลงอย่างน้อนไปฟังในลำเรื่อง
อันฟันมันลอมเส้นใส่ลอมเส้น
กาบอกกากากาฝากหัวใจบ่ร้องเพลงกู
เดี๋ยวนี้ยายจะเหลวแฝกหัวใจ
แม่นบ่คือพ่อพ่อเคยร้องอยู่เนาะ
เอาลองมาหน่อยดิ
กาฝากหัวใจไปเบิ่งในอันช่องเก่า
เออ เออ
อันของอ่าผู้ใดเอาลงเนาะเพชรเพชรบ้านแพงตะกี้สมัยพ่อยงยุทธเด่นเป็นเท่ากำกันนะนี่
เสียแรงรักเกอฉันมอบให้เธอหมดทุกสิ่งทุก
วิ
เขาสมมาพระเอกเก่าแล้วพี่น้อง
ครับ ว่าเสียง
ฝากกายฝาก
เสียงดีแบบนี้โอ้ยเราสมกับเราเรียนไม่เก่งอยู่
ฝากกายโอ้
โอ้ยเนาะมันเกี่ยวอย่างกับเย่ไหมเดี๋ยวนี้เสียงแหม
ฝากกายฝากตุ้มขี่แมงวัน
โอ้ยฝากไก่ฝากรวมชีวัน
โอ้ย
เตะฟังได้
ฝากตุ้มเคียงวันจังได
เดี๋ยวฝากตุ้มขี่
นี่พระเอกเก่าพี่น้อง
ตุ้มขี่วัน
อืม
โอ้ยเขาสิไม่ได้สีเขียวเดียวอยู่เพิ่น
พระเอกเก่าเมื่อเรียกชีเขียวเรียก
เออ
เฮ้ยเนาะ สวัสดีเพิ่น
บ่เรื่องเฮ็ดอิหยังผมเฮ็ดเป็นบ่เด้
อืม
ดีแต่ว่าผมสิเฮ็ดบ่เฮ็ดเด้
นี่
ผมเตะเสียออกให้ไว้เด้แต่ก็
ครับโอ้ยอย่าตัว
ไม่ว่าได้ออก
ฮะ
โอ้คือพ่อชื่นชมเนาะมักชกไทยหมู่บ้านนี่บ้าทั่วแล้วอะ
อืม
เป็นไงพ่อ ค่าขนาด
ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่แปด
โอ้
เออเกียรติหมู่เก่าหางเว้ย
ลงหอดหมู
เออ
ชกกับแอคตีมันไหม
เออ
นี่โอ้ยสับสอก
เออ ฮึบ
โอ้ยโอ้ยโทษโทษ
โอ้ฮึ
โอ้โอ้
โอ้ยยัง
บโอ้ย
ต่อปอต่อปอ
โอ้ย
ยังพ่อต่อปอตะปูโอเตะปาก
ตีปากตีปาก
เตียปากโอ้ยเนาะ
ปอ แต่สี่ก็ธรรมดาเนาะ
เฮ้ย แว่นแม่แว่นไปซื้อมาใส่พ่อแว่น
ไม่ทำไมถึงกับบ่ได้ดิ
เออ
เนียนบ่คันบ่รักเอาว่าติ
ทำบ่ได้เป็นผัวยายบ่ได้ใส่ดิ
เออ
หือ
คันบ่ได้เป็นผัวใหญ่
เอาแว่นตาเนาะ
เออ
โอ้ยเนาะ
เป็นตา
แล้วบ่อื่นแนวเล่นได้หรอเนาะ เงือดไหลเนาะ โอ้ยเว้ย
นี่เป็นตาไปแจกหยังเลย
อยู่ใน <laughs> อยู่ในพุงเบิดพี่น้องความสามารถเราอยู่เต็มพุง
เออ เออ
พี่น้องว่าเรียนความสามารถพ่อแขกหลอดพี่น้อง เบิ่งเตือนสวยแล้วใส่โลดพี่น้องกันปอบเล่นน่ะกันปอบ
ปักสีมาดบ่มาดบ่เรื่องขี่รถไปเหมือนน้ำมันจอดยางซื่อนี่
โอ้เป็นความคิดดี แม่นโอ้ยโอ้สลาดเด้
เออเออเออ
เราบ่จูงเราเมื่อยเนาะ
แม่นเราหูจักว่ารถน้ำมันเบิดเราหูจุงเด้
แม่น
อุ้ย
จอดรถไว้ย่างเอาเลย
เออ
แต่รถจักรยานรถอยู่น้ำก็ยังเมียสิไม่อยู่รถปิกอัพนี่แม่พี่เอาซะเนี่ย
โอ้โหโอ้ยเนาะ
เมื่อไปบ้านน้อยน้องเนื้อมาว่าเนี่ย
เป็นไงพอ
เออ
ที่รถของมาหอดร้านสามปอพับ
เออ
อืม
สามปอนี่เขาขายก๋วยเตี๋ยวมันสิแบบปอเป็ดปูดปาดปีด
เออ
สามปอ
ร้านสามปอ
อืม
ปอเปียดเป้า
ปูด
ปูด
พูด
ปูดปีดปาด
แถมแถมวันนี้น้ำน้ำมันเบิดว่ะ
โอ้ก็เลยจอดเติม
เออ
อืม เอา
เติมที่อยากเฮ็ดจังไดก็บ่ติด
เออ
โอ้
แยกน้ำมันก็บ่ขึ้น
ก็เลยเอาบอแบตมาพ่วง
ผมก็เลยโทรเอิ้นช่างอ่ะ
เออ
ช่างเขาเลยบอกว่าช่างมัน
โอ้ภาษาเทพภาษาเทพ
ว่า
เบิ่งข่าวหลายเด้นี่ เห็นบ่ล่าสุดภาษาเทพ
เขาบอกว่า
เออ
น้ำมันหมดเหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวว่าลืมเติมน้ำมัน
โอ้ยเนาะ
ว่าไงอ่ะเฮ้ย
เออ
จากจังใดดอกอันนี้กัน
ฮะ
เฮ้ย
แต่ก่อนทำไมหุ่นหุ่นหุ่นมาสแมนเดี๋ยวนี้เหลือข้อบังคับข้อเดียว
เออ
เป็นประคำข้อเดียว เอาพี่น้องครับผมคลิปนี้ตัวนพรัตน์กับขอลงลาไปสมีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ยโอ้ยเฝ้าลง
ข่อยพอแปดนาทีแล้วนี่ของข่อย
บ่เอาคลิปช่องอีกเลยตัวทำได้เราเรืออยู่นี่
พูดแล้วอาจารย์ล้อเลียพูดแล้ววันนี้
โอ้ยทำได้
ตะกิ้งคือกิ้งจกส่วนตัวโตคือ
กง
เออจึงกาจึงกาคนตะแก่คนตะแก่ตุกา
ตัวแก่ตัวมาตัวแก่หรือแก่คือตัวโตนพรัตน์
ตุกโตนพรัตน์มาสั่นมาพี่น้อง นายนี้เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณพ่อแขกหลอดนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องตัวนพรัตน์ได้พี่น้องเด้อ
ครับบายพระครับบายพระ
ไปไป
ปิดกล่องมาท่านกันขอรถมาบ่ได้วะ ขอขอบพระคุณพ่อแขกหลอดนะครับขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟซีหมอลำเป็นลำเพื่อนนะครับผมที่เข้ามา
ออกออกก็เก็บกระติกน้ำออกเก็บของออกออก
รับชม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มันได้จักกันหาในที่ก่อน
ออก ออกออกออก
ออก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 ดิ
เพื่อนเขาจะมาไหม เพื่อนเขาจะไว้กลุ่มนี้ลูก
นี่ครับเตรียมพร้อมที่เคลียร์ของพี่น้อง นะครับเพราะว่าจะตัด ตัดต้นนี้
ตัดใจมุนตัดใจมุน
ตัดต้นนี้ เตรียมพร้อมของออกครับพี่น้อง ผมเคลียร์ ทุกสถานการณ์นี้ครับจะมาตัดต้นนี้ออกครับพี่น้องครับ นี่
อันน้องชิ้นก็เข้ามาแล้วบ้างหัน บ้าง
ใช่
น้องชิ้นไหม ชิ้นกับผมบอกบ้างหัน
เชือกอันนี้ไปใส่ออกเอาเชือกมาอีกเอาเชือกมาอีกเชือกพ่อดิ มันยัง
เสียเสียน้ำบ่พอบ่
บ่ ตรงเงาตรงเงา
เสียเงา ยังเบิ่งดูพุ่นตัว
ปวดเลยบ่นี่
เออ
โดด
ปนเลย ครับเคลียร์พื้นที่ เตรียมพร้อม
อ่า กูเลยมา ห้องบอกคนนี้หยังบอกว่าไปจูบที่นั่นจะได้บอกของอยู่
ห่วงบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้แปดนาทีก่อน
บอกคนนี้กูบอกไกลหน่อย
กูบอกคนนั้นยังมันจะกูได้มาโชว์จริงหน้านี้คือ
นี่โอ้ย สุดยอด
ยกมืออะไรโอ้ย ไหนเนี่ยวะ
เป็นยังเหรอ
ออกออกออกเกียรติปาด ข้างโคก ออกออก เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ